อิหยังวะ อิหยังวะ อย่าหาทำ อิหยังวะ
อิหยังวะ
อย่าเล่น ตาต้า อย่าเล่น No, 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 no. อ่ะ นอนลง ตาต้า ป้าฝนไปไหน บอกป้าก่อน บอกยายแหม่มก่อนเร็ว ป้าฝนไปไหนนะ ป้าฝนตายแล้ว จริงเหรอ โอ้โห ร้องไห้ไหม วิกฤตร้องไห้เปล่า
ไม่
ทำไมอ่ะ
ป้าฝนตายแล้ว
โอ้ย ป้าฝนตายแล้วว่ะซ่าน เอามา หนังสือธรรมะ ทำไมปากมอมจัง หนูกินอะไร กินหนมเหรอ แม่ชื่ออะไร ฮะ แม่ภู